เอามาดูตรงนี้ได้ ได้ไหมคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ พาไปชมการหยอดทองหยอดนะคะ สักครู่เดียวนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำทองหยอดนะคะ ทองหยอด หยอดทองหยอดนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการหยอด เทพน่าจะทานข้าวเสร็จแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ นี่คือการหยอดทองหยอดนะคะ เทพมาดูลุงเต้งหยอดทองหยอดเด้อ <laughs> เราก็หยอดลงไปให้เต็ม เต็มกระทะก่อนนะคะ น้ำเชื่อมเขาก็จะฟูอย่างนี้ก่อนนะคะขนมทองหยอดเป็นขนมไทย แล้วก็เป็นขนมมงคลนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆหยดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำ นี่ค่ะ เติมน้ำนะคะ เพื่อคลายให้น้ำเชื่อมคลายตัวนิดนึง แล้วก็จะคน นี่ค่ะ คนให้ทั่ว เสร็จแล้วเราก็จะตักขึ้นนำมาแช่ในน้ำเชื่อมอีกหม้อหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะจะคล้ายๆหยดน้ำนะคะ แล้วก็จะช้อนฟองออก ถึงจะทำขั้นตอนการโรยต่อไปนะคะ ทำขั้นตอนการหยอดไม่ใช่โรยหยอด การหยอดทองหยอดนะคะ